ดีครับกับผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรม วันนี้จะเสนอสาระน่ารู้เรื่องก็คือ ความแข็งแกร่งด้านจิตใจ คือใจเข้มแข็งแข็งแกร่งนะครับหรือว่า mental toughness ความแข็งแกร่งทางจิตใจหรือ mental toughness เป็นความสามารถในการควบคุมตัวเองให้สงบและมั่นคงภายใต้สถานการณ์ที่ท้าทายหรือกดดันได้ โดยความเข้มแข็งของจิตใจถือเป็นทักษะอย่างหนึ่งสำคัญที่ไม่เพียงแค่ช่วยให้เราตัดสินใจได้อย่างเหมาะสม แม้ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก แต่ยังเป็นตัวตัดสินความสำเร็จในชีวิตของเราด้านต่างๆ ได้อีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นการทำงานความสัมพันธ์ ยังเป็นปัจจัยที่สำคัญในการดำเนินชีวิตแต่ละวันอีกด้วย ความแข็งแกร่งทางจิตใจช่วยเราผ่านพ้นอุปสรรคและความยากลำบากในชีวิตได้ ดังนั้นจึงเป็นทักษะที่สำคัญที่เป็นตัวกำหนดคุณภาพชีวิตของเราเลยก็ได้ ความแข็งแกร่งทางจิตใจประกอบด้วยองค์ประกอบที่สำคัญดังต่อไปนี้ ประการแรกคือมีความมั่นคงในความมั่นใจในตนเอง คือการมีความเชื่อมั่นในความสามารถของตนเองเป็นพื้นฐาน ว่าเราเชื่อตนเองสามารถทำได้ เราก็จะผลักดันให้การเผชิญกับสถานการณ์ที่ยากลำบากได้ง่ายขึ้น ความสามารถในการควบคุมอารมณ์หรือว่า emotional control การสามารถควบคุมอารมณ์และความรู้สึกของตนเอง จัดการอารมณ์ได้ช่วยให้เราไม่ตอบสนองด้วยอารมณ์ชั่ววูบและสามารถตัดสินใจได้อย่างมีเหตุมีผล อีกประการคือมีความยืดหยุ่น หรือว่า resilience ความสามารถในการฟื้นตัวกลับมาจากความล้มเหลว จากความผิดหวังหรืออุปสรรคต่างๆ ด้วยจิตใจที่เข้มแข็ง ไม่ยอมแพ้และสามารถกลับมาเริ่มต้นใหม่ได้ อีกประการคือการโฟกัส คือความสามารถในการตั้งใจและจดจ่อกับเป้าหมาย แม้จะมีสิ่งรบกวนหรืออุปสรรคมากมายก็ตามนะครับทีนี้ความแข็งแกร่งทางจิตใจไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะทำได้ง่าย สามารถที่จะทำง่าย เราไม่สามารถฝึกฝนให้เกิดได้ด้วยการทำอะไรบ้าง ประการแรกคือตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน หรือว่า self clear goal การมีเป้าหมายที่ชัดเจนและสามารถวัดผลได้ จะช่วยให้เรามีทักษะและความตั้งใจในการทำสิ่งต่างๆ ได้ อีกประการคือการฝึกสมาธิหรือว่า practice mindfulness การฝึกสมาธิช่วยเรามีสติและความตระหนักรู้ในปัจจุบัน ความฝึกนี้จะช่วยเพิ่มความสามารถในการควบคุมอารมณ์และโฟกัส แล้วก็มีสมาธิความจำดีขึ้น อีกประการคือการฝึกความยืดหยุ่นหรือว่า build resilience คือการเผชิญหน้ากับความท้าทายและอุปสรรคในชีวิตจะช่วยสร้างความยืดหยุ่น การเรียนรู้จากความล้มเหลวและไม่ยอมแพ้จะช่วยให้เรามีจิตใจที่เข้มแข็ง และเพิ่มโอกาสในการทำสิ่งต่างๆได้สำเร็จมากขึ้น อีกประการคือการฝึกฝนการคิดเชิงบวก อันนี้สำคัญต้องหรือว่า practice positive thinking คือมองหาด้านดีในทุกสถานการณ์มันต้องมีด้านดีเสมอ ถ้าเราค้นพบต้องใช้สติ และเชื่อว่าทุกปัญหามีทางแก้ไขมีความหวังในอนาคต โดยสิ่งนี้จะช่วยเสริมสร้างความมั่นใจและพลังใจในการเผชิญหน้ากับปัญหาได้นะครับ ถ้าเรามีความแข็งแกร่งด้านจิตใจ จะส่งผลดีต่อด้านการงานการเรียนและการดำเนินชีวิตส่วนตัวนะครับทำให้มีความสำเร็จในหน้าที่การงานสำเร็จทางการศึกษาด้วยนะครับ ต้องมีสมาธิจิตใจจดจ่อไม่วอกแวกเรียนรู้แล้วก็สอบได้คะแนนดีนะครับ การดำเนินชีวิตที่มีความสุข การมีความเข้มแข็งทางจิตใจช่วยให้เราสามารถจัดการกับความเครียดและความท้าทายในชีวิตได้ดี ส่งผลให้เรามีสุขภาพจิตที่ดีและมีความสุขในการดำเนินชีวิต แม้จะต้องเผชิญกับปัญหาหรือความผิดหวังก็จะกลับมาตั้งต้นใหม่อีกครั้งได้ มองโลกในแง่ดี เห็นความหวังในชีวิต เฟ้นหาข้อดีของเหตุการณ์ที่ไม่น่าพึงพอใจได้เก่ง ดังนั้นความเข้มแข็งทางจิตใจจึงช่วยให้เรามีคุณภาพชีวิตในภาพรวมเป็นสุขได้ แล้วก็มีความสุขก็ทำให้คุณภูมิต้านทานดี แล้วก็อายุยืนขึ้นนะครับ สาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ โปรดติดตามตอนต่อไปได้ สวัสดีครับ